เอาละค่ะ สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกคนของเชอรี่ อย่างที่ขึ้นนะว่าเรื่องของนมวันนี้เชอรี่ก็มาอยู่ที่นี่เลย Absolute Beauty Clinic ให้ดู นะ เชอรี่เคยขึ้นมาหลายทีแล้วแหละว่าเชอรี่ ดูแลทั้งหน้า ทั้งตัว แล้ววันนี้เชอรี่ก็มี มีปัญหา ว่าเชอรี่อยากจะ ทำนมใหม่ แต่ว่าเพราะอะไรเดี๋ยวก็ลองไปคุยกับหมอกันนะคะ เดี๋ยวจะมาหาหมอในห้อง คุณหมอคะ อ่า เข้าไปแล้วนะคะ
ครับ
อ่า มาหาหมอแล้ว นี่คือคุณหมอชาตินะคะของ Absolute Beauty Clinic ค่ะ อ่า อ่า เดี๋ยวเชอรี่จะคุยกับหมอเพราะฉะนั้นจะให้น้องเขาช่วยถือกล้องให้ก่อนนะ
ครับ
หมอสวัสดีค่ะ
เชิญนั่งครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับ
คุณหมอเชอรี่อยากจะปรึกษาเรื่องของหน้าอก คือคือหน้าอกเชอรี่เนี่ยทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่ปีห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าครับ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ห้าหนึ่งเก้าแปดปีครับแล้วตอนนี้
ใช่ แล้วคราวนี้มันมันก็แบบเหมือนเล็กลงอ่ะ อ่ะ
ง่ายกว่า
อ่ะ
อ่ะถ่ายให้ง่ายกว่า
อ๋อ พนักงานอ๋อพนักงานถ่าย
ครับ
แล้วคราวนี้ว่าหนึ่งเล็กลงสองอ่ะที่กลัวว่าเมื่อก่อนอ่ะที่ทำไปมันจะเป็นซิลิโคนรุ่นเก่าที่เขาเคยบอกว่าเหมือนสิบปีอ่ะต้องเอาออก อันนี้จริงไหมหมอ
คือ คือซิลิโคนมันก็มีการพัฒนาไปคือถ้าเป็นแค่ปีสองปียังคงยังจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่อยู่รุ่นรุ่นรุ่นปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าสิบปีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ตอนนั้นยังไม่มีแบบเขาเป็นอะไรมีถุงทรายถุงน้ำเกลืออย่างเงี้ยหมอ
อ่าอ่าคือถ้าสิบปีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นครับ
อืมแล้วอย่างนี้พอแบบสมมติถ้ามีคนที่เขาทำเหมือนเชอรี่เนี่ยทำมาแล้วสิบปีอย่างเงี้ยมันก็ควรที่จะเปลี่ยนใหม่ไหม
คือถ้าต้องบอกว่าถ้า ยังพอใจกับรูปทรง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ดูจับคลำซิลิโคนดูเนี่ยไม่ได้มีความผิดปกติอาทิเช่นแข็งอาจจะสันนิษฐานได้ว่าเกิดผังผืดเนี่ย
อืม อืม
ก็ยังไม่จำเป็นต้องแก้ นะครับอีกเหตุผลหนึ่งคือทุกอย่างปกติแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนไซส์
ค่ะ ค่ะ อัพไซส์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอกาสทำตัวใหม่ไปเลยก็เปลี่ยนไซส์ไปเลย
คือของเชอรี่เนี่ยมันแบบว่าเหมือนมันมันข้างล่างมันเหมือนมันย้อยลงมาไม่เท่ากันนะหมอแล้วก็แบบพอจับดูมันไม่แข็งนะแต่มันเหมือนแบบเหมือนมันมันมันมีเหลวๆอ่ะมันเหมือนเหลวเกินไปอ่ะ
อืม
มันแตกหรือเปล่าอ่ะ
คือซิคือคือซิลิโคนนะครับมันไม่ได้หมดอายุ
ค่ะ
หมายความว่ามันไม่ได้เน่าไม่ได้เสียอะไรแต่ว่าเวลามันอยู่ในร่างกายมนุษย์เรานานๆเนี่ยครับมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพได้บ้างแต่ไม่ได้แบบเสียเสียนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จากจากอันนี้จากประสบการณ์โดยตรงคือคือตามหลักบริษัทจะบอกว่าซิลิโคนเนี่ยมันอยู่ได้ตลอดชีวิต
อืม
แต่พอพอเรามาทำงานแก้หลายๆครั้งเราจะเห็นว่าซิลิโคนที่เป็นหลักสิบปีเอาออกมาเนี่ย สภาพเนื้อเจลอะไรพวกนี้ครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วคราวนี้คือว่าเอสิบปีที่แล้วใช่ปะคือเป็นการเหมือนการผ่าตัดคือตอนนั้นอยากมีนมเอาง่ายๆหมอ
ครับ
ก็เลยแบบว่ากล้าแล้วคราวนี้ว่างานแก้มันยากมากกว่างานใส่แบบจริงๆแบบ
งานงานแก้ยากกว่างานใส่อยู่แล้วครับ
แล้วมันพักนาน
แล้วก็ต้องดูว่าแก้ด้วยเหตุผลอะไรถ้าถ้าแก้ด้วย
อืม
upsize อย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้ยากมาก แต่ถ้าเกิดมีการแก้ทรงด้วยนะครับมีการกระชับหน้าอกด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ
การเลาะเอาผังผืดในกรณีที่มีการมีผังผืดเนี่ยก็จะแยกยากขึ้นไปตามลำดับ ระยะเวลาพักฟื้นมันก็จะยาวขึ้น
อืม สิบปีมันน่าจะมีผังผืด
อันนี้ต้องตรวจครับต้องตรวจ
โอ้ยตายแล้วพักฟื้นประมาณนานแค่ไหนคะสมมุติเอาปกติก่อนถ้าคนที่แบบมาทำแบบไม่ได้แก้มาทำใหม่เลยเนี่ยพักฟื้นของที่นี่น่าจะประมาณ กี่วัน
ถ้า ถ้าพักฟื้นเนี่ยเคสใหม่เลยนะครับ
ค่ะ
แบบเอาเอาว่าคำว่าพักฟื้นคือใช้คำว่าลางานก่อน
อ่า
คือคือเจ็บแบบทำงานไม่ได้เนี่ยประมาณน้อยมากครับที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
ไม่เกินสองวันก็กลับไปทำงานได้ บางคนเนี่ยพักวันเดียวก็กลับไปทำงานได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พักฟื้นในเรื่องของอ่าปลอดภัยจากการผ่าตัดแล้วไม่มีการอักเสบอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสิบวันถึงสิบสี่วัน
อืม
อันนี้คือพักฟื้นอย่างที่สองนี่พักฟื้นอย่างสุดท้ายคือทำกิจกรรมหนักๆอันที่เช่นออกกำลังกายหรือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเองก็เล่นเวทเล่นโยคะอะไรที่แบบต้อ่งมีการดัดตัวอะไรพวกนี้อันนี้จะนานสุด
ใช่ใช อืม
คือนานสุดคือหมายความว่าเป็นเดือนเป็นเดือนหรือสองเดือนเพื่อความปลอดภัยใช่เพราะฉะนั้นพักฟื้นมีสามระดับถ้าลางานลานิดเดียว
ค่ะถึงจะกลับมาเล่นได้ใหม่ อืม ค่ะ
นะครับการทำหน้าอกกลับไปกลับไปทำงานกลับไปอะไรพวกนี้ได้ไว นะครับโดยที่บางครั้งยังมีอาการเจ็บบ้างแต่ก็ไม่ได้มีอุปสรรคในการทำงาน
แล้วงานแก้อะค่ะพักนานกว่างาน
งานแก้นี่ก็คือต้องบอกว่า ยากง่ายยังไงด้วย คือเราจะไปบอกว่าเท่านี้เท่านี้
อืม ต้องตรวจก่อน
ต้องตรวจก่อนแต่โดย average ก็คือมันก็จะนานกว่า
ถึงจะรู้
ทำใหม่
แล้วก็สำหรับที่ที่เมื่อสิบปีที่แล้วใช่ไหมที่เชอรี่ทำผ่าใต้รักแร้
ครับ อืม
แล้วมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนแบบ แบบเหมือนแบบปีกยกไม่ได้อะหมอแล้วเหมือนรถสิบล้อทับอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือนั่นนั่นนะคือเป็นเหตุผลเพราะว่าการทำที่รักแร้เนี่ย
ค่ะ
มันต้อง หนึ่งคือพักฟื้นนาน
อืม
นะเพราะว่ามันมีการเลาะจากบริเวณที่สูงลงมาที่ปากอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะบวมช้ำนานก็จะเป็นคำพูดติดปากที่บอกรถสิบล้อทับอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ในเทคนิคของผมนะครับก็ไม่ได้บอกว่าสมัยใหม่อะว่าเราจะพยายามทำด้านล่างส่วนมากเลยเก้าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทำข้างล่าง
ก็คือผ่าใต้ ผ่าใต้ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่คือคือทำข้างล่างเนี่ยข้อดีก็คือมันมัน เจ็บตัวน้อยนะครับมันอยู่บริเวณหน้าอก
ค่ะ
นะครับแล้วก็เจ็บพอเจ็บตัวน้อยพักฟื้นน้อยนะครับ อ่าอีกอันนึงคือเรื่องรูปทรงเนี่ยประสบการณ์ของผมคือทำตรงนี้มันก็ออกมาสวยกว่า
อืม
มันจัดวางซิลิโคนอะไรได้ได้ง่ายและสะดวกกว่า
เคยเห็นมีคนทำใต้ราวนมอะหมอ
ครับ
แล้วเป็นแผลเป็นคีลอยด์
แผลเป็นต้องบอกว่าตรงไหนก็เป็น นะครับรักแร้ก็เป็น
อืม ค่ะ
คือยิ่งเป็นดาราแสดงเนี่ย
แล้วแต่คนด้วย
คือการผ่าตัดอะไรก็ตามมีแผลเป็น
ค่ะ
นี่แผลเป็นเนี่ยสำคัญคือซ่อนได้ยังไง
อื
นะถ้าอยู่ที่รักแร้เนี่ยบางคนบอกว่าซ่อนพลางได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือเราแต่งตัวเนี่ย
ม ค่ะบางทีก็ต้องมาชู
แต่งตัวเซ็กซี่พวกนี้คือรักแร้เนี่ยจะถูกดารานักแสดงอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเขาชอบถูกตากล้องเนี่ย
ซูมเข้ามาอืม
อ่าแอบถ่าย ในขณะที่ใต้ราวนมเนี่ยมันไม่มีใครมาแอบถ่ายเราได้
อือฮึ
นอกจากเราแก้ผ้ามองตัวเองในกระจกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าทางเรามีการเลเซอร์แผลเป็น
อันนี้มันมีอยู่แล้วครับคือแผลเป็นต้องบอกว่าแผลเป็นแต่ละคนเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
คาดเดาได้ไม่เหมือนกันหรอกว่าบางคนออกมาดี บางคนออกมามีรอยนูนบ้างมีรอยคล้ำบ้างแต่พวกนี้มันสามารถที่จะดูแลรักษาเรื่องของแผลเป็นต่อ
ของทางเรามีสองทรงใช่ไหมหมอ
ไม่ใช่ทางเราครับทุกที่ครับอ่าทุกที่มีสองทรงคือ
ทรง ทุกที่ ที่ที่หนูเคยไปทำมีทรงเดียวอ่ะสิบปีที่แล้ว
อ่าเขาอาจอ่าเออถ้าถ้าเป็นสิบปีที่แล้วน่าจะน่าจะมีทรงเดียว
ค่ะ
เพราะทรงหยดน้ำเนี่ยน่าจะเป็นช่วง
หลังๆแฟนคลับนะนมที่ทำมันมีสองที่ซิลิโคนที่ใส่ไม่ได้มีแบบเอ้ยอย่างเดียวกลมๆหรือเปล่ามันมีทรงหยดน้ำกับทรงกลมใช่ไหมคะหมอ
หลังๆแล้วนะครับ อืม
แล้ว แล้วแต่ชอบหรือว่าหมอจะดูความเหมาะสมอะอย่างเชอรี่หมอว่าน่าจะเหมาะอะไร
คือทรงทรงทรงหยดน้ำเนี่ยครับมันก็ทำเลียนแบบธรรมชาติหน้าอกผู้หญิง
ค่ะ
หน้าอกผู้หญิงเนี่ยที่ที่แม่ให้มาเนี่ยครับมันไม่ได้กลมบล็อก
อือฮึ
นะครับมันจะแบบ curve curve หน่อยแล้วมาแบบมีเหมือนกับหยดน้ำข้างล่างเนี้ยครับ
เคิร์ฟลงมา ค่ะ
ซึ่ง ธรรมชาติเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าทำให้เหมือนธรรมชาติมากที่สุดก็คือทำทรงกลมคือไอ้ทรงหยดน้ำ
ค่ะ หยดน้ำ
บริษัทเขาก็ดีไซน์ทรงแบบนี้มาภายหลัง
เชอรี่ก็สนใจทรงหยดน้ำเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ยคือไม่รู้แหละทรงอะไรเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะแล้วก็เอามาต้องยอมรับหมอจริงๆว่าใส่มากี่ซีซีหนูก็ลืมไปแล้ว
ครับ อ๋ออ่าฮะ
ค่ะแต่ว่ามันอ่ะมันเหลือเท่านี้คุณผู้ชมมันเหลือเท่านี้นะแล้วก็
ครับ อ่าฮะ
ที่ที่ดูที่ดูในของทาง clinic อะคือว่าถ้าเป็นทรงหยดน้ำน่าจะเหมาะแล้วก็เป็นทรงคล้ายๆเดิมที่มีอยู่แล้ว
ครับ
มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะหมอว่าเหมาะกับหนูไหม
คือจุดประสงค์ต้องบอกต้องถามต้องบอกต้องถามว่าคือทำเพื่อเพิ่มขนาดเป็นปัจจัยหลักถูกไหมครับ
เพิ่มขนาดด้วยแล้วก็อยากให้หมอตรวจด้วยว่า
อืม
มันมีพังผืดหรือมันแบบมันมันอะไรหรือเปล่าจะได้ขูดพังผืดอย่างนี้ออก
อ่าเดี๋ยวตรวจนี่คือเราตรวจกันหลังไมค์อยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อ่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าจุดประสงค์หนึ่งคือการเพิ่มขนาด
เพิ่มขนาดและเปลี่ยนซิลิโคนข้างในเพราะว่าสิบปีอือฮึ
อ่าอันนั้นได้อยู่แล้วคือคือการเพิ่มขนาดหรือเรียกว่า up size เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะทำเหตุผลคือเพื่อให้เห็นความแตกต่าง
ค่ะ
นะครับทำแล้วมันเปลี่ยนเช่น ถ่ายแบบหรืออะไรพวกนี้คือคือ
ค่ะ
before after ต้องเห็นเพราะไม่งั้นทำไปไม่มีประโยชน์เจ็บตัวเปล่า
อือฮึ ค่ะ
เราก็มักจะอัพมันขึ้นมาร้อยถึงร้อยห้าสิบซีซีขั้นต่ำนะครับ
ค่ะ
ขั้นสูงแล้วแต่ถ้าเกิดอยากได้ใหญ่มากๆยอมยอมรับ
พันห้าเลย
<laughs> ก็มากไป
เยอะไป
แค่ยอมรับความเสี่ยงความเสี่ยงของการ
ค่ะ
up size มากๆคือคือเมื่อเราใส่ขนาดของขนาดใหญ่ในร่างกายเราที่เราแบบบางครั้งตัวเล็กเนี่ย
อือฮึ
มันก็มีโอกาสที่คล้อย นะครับได้จับไปเนี่ยบางครั้งผิวสัมผัสซิลิโคนไซส์ใหญ่เนี่ยเนื้อตัวเรามันปิดไม่มิดมีโอกาสที่จะจับโดนขอบซิลิโคนซึ่งก็ทำให้ความเป็นธรรมชาติลดลง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับคือถ้า up แบบ
พอดีพอดีตัวอืม
มีความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวก็ประมาณเช่นเคยใส่มาสามร้อย ก็อาจจะ up ไปประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย
แล้วถ้าจำไม่ได้อะหมอ
ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวผมตรวจก็พอจะบอกได้แต่อย่างไรก็ตามคือเราก็สามารถเตรียมซิลิโคนไว้ได้นะครับคือเราเตรียมเอาไว้แล้วตอนที่เราผ่าตัดเราจะรู้แล้วว่าเราไซส์ที่เราถอดออกมาเป็นไซส์อะไรเราก็บวกเพิ่มไปประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบตามที่เรา
ค่ะ อืม ค่ะ
plan เอาไว้
ถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะหยุดการไลฟ์เพราะจะไปตรวจกับหมอนะคะเชอรี่ก็จะตอนนี้คือใส่ชุดมา
ครับ
แล้วติดบาร์ปีกนกมา <laughs> แต่เราจะไม่ให้คุณผู้ชมเห็นเดี๋ยวจะขอเดี๋ยวจะขอให้คุณหมอดูเลยเพื่อจะให้คุณหมอจะได้บอกว่าน่าจะใส่ที่กี่ซีซีดี
ครับ อืม ได้ครับ
เธออยู่ข้างหลังนะจ๊ะ
ข้างหลังจาก
อันนี้คือใส่บาร์ปีกนกมานะคะมันก็จะไม่ได้นูนมากแต่มันถ้าจริงๆมันก็ไม่ได้ชิดขนาดนี้
ครับ คือถ้าถ้าปีกนกเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้ออกปีกนกออกเดี๋ยวแฟนๆตกใจ
ใช่
ค่ะ
คือถ้าไม่ไม่ ประมาณนี้ผมเดาว่าประมาณน่าจะใส่ประมาณสามร้อยนะครับ
ค่ะ
สามร้อยอาจจะสามร้อยไม่เกินสามร้อยห้าสิบนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้หนึ่งร้อยก็คือสี่ร้อยถึงสี่ร้อยอย่างน้อยแต่เราเตรียมถึงสี่ร้อยห้าสิบ
อืม สี่ร้อยสี่ ค่ะ
นะครับคือเตรียมคือไซส์จะเป็นสี่ร้อย
อืม
สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ห้าร้อยซึ่งพวกนี้เราสามารถเตรียมเตรียมซิลิโคนไว้ได้หมด
อื
นะครับเพราะว่ามันบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าไซส์นั่นนี่ก็ได้ครับ
ม โอเคใส่เสื้อผ้านะ
โอเค
คือถ้าถ้าไซส์ ซิลิโคนบวกกับหน้าอกมันถือเป็นไซส์คือไซส์ที่เรามองเห็นไซส์ที่เราจับได้เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันคือไซส์ซิลิโคนบวกกับหน้าอกธรรมชาติเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองเห็นภาพบางคนดูภาพจากการรีวิวอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วมาบอกว่าหมออันนี้เท่าไหร่
ค่ะ
บางครั้งบอกยาก
อืมเพราะมันต้องรวมกับเนื้อ
เพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าว่าหลังแต่ถ้าบอกว่า
หน้าอกที่เขามีอยู่แล้ว
ให้เห็นภาพก่อนทำ
ค่ะ
แล้วให้ดูภาพหลังทำ
อืม
เราก็พอจะบอกได้ว่า จากประสบการณ์จะบอกได้ว่าเนี่ยมันใส่เข้าไปเท่าไหร่
มันเท่าไหร่ ค่ะ
แต่ถ้าโผล่มาแล้วคือวันนี้คือ ทำมาแล้วแล้วในอดีตเมื่อเมื่อเมื่อสิบปีคงไม่มีภาพแล้วเนี่ย
ไม่มี ให้ดู ค่ะ
เราก็จะบอกได้แค่คร่าวๆ
ค่ะ
อาจจะแบบไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันเท่าไหร่
โอเคค่ะเดี๋ยวเราตรวจกันนะคะคุณหมอนี่นะคะสำหรับแฟนคลับเชอรี่ทุกคนไม่ต้องตกใจบางคนก็บอกว่าเฮ้ยก็เชอรี่ก็แบบว่าดูแบบอลังการอยู่แล้วแล้วจะทำทำไมคือต้องบอกว่าบางทีอลังการเพราะเสื้อในปะหรือแบบแต่เอาจริงๆแล้วนะอย่างที่เห็นพอติดมาปีกนกเนี่ยมันก็ไม่ได้บึ้มบั้มอะไรมากมายนักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันทำมาสิบปีแล้วและที่สำคัญนะคือเชอรี่อะอยู่รู้จักกับ clinic นี้แล้วก็ดูแลผิวพรรณเรื่องของรูปหน้าอะไรต่างๆนานาแล้วก็ได้เห็นใน IG clinic เห็นเคสของคุณหมอมานับไม่ถ้วนแล้วก็เลยมั่นใจว่าจะออกมาดีแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปตรวจกับคุณหมอก่อนนะ
แฟนคลับไม่ถามมาบ้างเหรอต้องถามมาบ้างดิ
อะไรนะถามมาว่า
มีอยู่ห้าร้อยกว่าวิวค่ะแต่ยังไม่มีคำถาม
ไม่บางทีมันเน็ต
คุณเชอรี่ต้องเปิด
ใช่เน็ต
เน็ต
โอกาสให้ถามไหม
ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เอาอย่างนี้ถ้าใครอยากจะรู้อะไรฝากคำถามเอาไว้ถ้าเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าอกหรืออะไรเดี๋ยวเชอรี่จะถามคุณหมอแล้วก็ไปตอบให้ในแฟนเพจทุกคนนะจ๊ะตอนนี้ฉันขอไปตรวจ ดูก่อนว่านมเป็นยังไงบ้าง ผังผืดจะขึ้นหรือยังโอเคค่ะบ๊ายบาย